ถ้าโดนจับกลับไม่จ่ายค่าปรับ ไปเช็คแล้วไม่ติดมีโอกาสยื่นวีซ่าผ่านไหมคะ ใครที่ ถูกจับไม่ได้จ่ายค่าปรับ และไม่ติดแบล็คลิสต์อันนี้มีจริง เป็นเคสปาฏิหาริย์มากๆ ตอนแรกมาดามเจอแค่เคส2เคส ที่น้องๆมาแชร์ ในทั้งแอปดำแอปฟ้า แต่ผลปรากฏว่าเฮ้ยมันเยอะขึ้น ทั้งที่เป็นลูกค้าของมาดามเองนะคะ ที่เราจองคิวให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการเช็คแบล็คลิสต์ต่างๆ เราได้รับข้อมูลแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้น เอาเป็นว่ามากกว่า 5 คน แต่คนถูกจับเป็นหมื่นๆคนนะคะ ทุกคนฟังไว้นะ สิ่งที่มาดามอยากจะสื่อให้น้องๆฟังเนี่ย คนที่เขาโชคดีนะคะ ถูกจับไม่ได้จ่ายค่าปรับ และก็ไม่ติดแบล็คลิสต์มีจริง แต่โอกาสน่ะ คนที่จะฟลุกดวงดีแบบนี้หมื่นคนน่ะ มันอาจจะเจอแค่1คน มันจะเป็นแค่พันคนใน1คนหมื่นคนใน1คน ดังนั้นใครที่เห็นว่ามันมีจริงเว้ย เผื่อมันจะเป็นกำลังใจให้กับกูคนหนึ่งที่บางคนมีสามีเป็นคนเกาหลีนะคะ อยากจะกลับไปที่ประเทศเกาหลี มันมีคนที่ฟลุกดวงดีแบบนี้มีจริงค่ะ เอาจริงๆนะ ตอนแรกมาดามก็ไม่เชื่อ มันมีคนมาแชร์นะคะ เป็นคน2คน แต่ผลปรากฏว่า เฮ้ย มันเยอะขึ้น ถ้ามันมีมากกว่า5คนน่ะ มาดามก็จะฝากให้กับน้องๆคนไหนที่ อยากนะคะ อยากลองดู เพราะบางคนเขามีสามีเป็นคนเกาหลี มันติดแบ็คลิสต์ถาวรนะคะ คือถ้าเช็คปุ๊บเนี่ย น้องจะรู้ทันทีว่าใครที่ติดแบ็คลิสต์ถาวร ใครที่ติดแบ็คลิสต์5ปี ใครที่ติดแบ็คลิสต์1ปีนะคะ การเช็คแบ็คลิสต์นั้นสามารถไปเช็คได้ด้วยตนเองเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญคือต้องจองคิวก่อนไป ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีแบบนี้ แบบนี้มาดามก็ขอเรียกว่าเป็นเคสปาฏิหาริย์นะคะ มันมีจริงค่ะ ไม่จ่าย ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ และล่าสุด ล่าสุดแล้วกัน ล่าสุดเคสนี้ก็ล่าสุดเลยนะ ที่น้องคนนี้เพิ่งทักมานะคะ คือเขาเป็นลูกค้าจองคิวแบ็คลิสต์กับมาดาม มาดามก็เลยถามละเอียดเลยว่า เฮ้ย น้องถูกจับปีไหนนะคะ น้องคนนี้เพิ่งถูกจับมาไม่กี่เดือน กลับถึงที่ประเทศไทยปุ๊บ จองคิวเช็คแบ็คลิสต์ค่ะ ผลปรากฏว่าไม่จ่ายค่าปรับ ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ดังนั้นเอาเป็นว่ามันอาจจะเกิดการ error case นะคะ error ที่ระบบนะคะ เกิดข้อผิดพลาดที่ระบบเองนะคะ มาดามถามละเอียดมากนะคะ กับน้องคนนี้นะคะ มาดามถามว่าน้องได้มีการสแกนลายนิ้วมือไหมนะคะ น้องได้มีการทำบันทึกลงประวัติไหม ในวันที่น้องจะบินเดินทางออกนอกประเทศนะคะ น้องคนนี้บอกทุกอย่างแบบละเอียด หนูทำบันทึกพิมพ์ลายประวัตินิ้วมือ และหนูก็ไม่ได้จ่ายค่าปรับ เพราะว่ามันมีเงินไม่ถึงตามที่ตม.ต้องการนะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่จ่าย แต่ก็อยากเช็คเพื่อชัวร์ก่อนว่าติดแบ็คลิสต์ก็จะได้ทำใจเลย ส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนฟังดีๆ อันนี้เป็นเคสส่วนใหญ่ ถ้า โดนจับตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา ถูกจับไม่ได้จ่ายค่าปรับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบ็คลิสต์ถาวร อันนี้คือข้อมูลจริง ส่วนใหญ่เป็นแบ็คลิสต์ถาวรที่น้องๆหลายคนเขาไปเช็คนะคะ แต่คนที่โดนแบบนี้นะคะแบ็คลิสต์ที่แบบไม่ติด over visa ถูกจับเป็นผีน้อยถูกจับไม่ได้จ่ายค่าปรับ กลับมาเช็คแบ็คลิสต์ผลปรากฏว่าไม่ติด มาดามเชื่อว่ามันจะเป็นคนแค่1ในพันหรือ1ในหมื่นคนนะคะอ่ะ